คุณผู้ชมครับ การ์ดจอตัวนี้นะครับ ซื้อมาทดลอง หาข้อมูลหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการขุดเหรียญดิจิตอลนะครับ เมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว แล้วก็ทดลองอยู่ประมาณสัก ไม่เกินเดือนนะไม่เกินเดือน เราก็เข้าใจวิธีการว่ามันขุดยังไงใช้ยังไง นะฮะแล้วก็พอรู้วิธีการแล้วก็ไม่ได้ใช้มันอีกเลย นะครับ ใช้อยู่ประมาณไม่ถึงเดือนแต่ก็อาตีไว้สักประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้อีก ก็เก็บมันห่อเนี่ยใส่ถุงห่อซะอย่างดีเลยนะครับตอนซื้อก็ซื้อมาเป็นซื้อมือสองมานะครับจะซื้อมือสองมา จำได้ตอนนั้นซื้อมือสองมา 4,000 กว่าบาท นะครับ 4,000 กว่าบาท จากพิษณุโลกร้านพิษณุโลกนะฮะ เป็น Nitro Sapphire นะครับ Nitro Sapphire นี่นะฮะ เป็นของ RX Radeon นะครับ ยี่ห้อ Radeon รุ่น RX580 4 GB นะครับเนี่ยรุ่น Sapphire Nitro นะครับก็เป็นรุ่นฮิตรุ่นดังเลยนะครับเล่นเกมโอ้โหลื่นมากเลย นะฮะเล่นเกมลื่นมากเลยนะครับมี heat pipe มาด้วยอย่างใหญ่2พัดลมนะครับแล้วก็ขั้วต่อก็จะเป็น ขั้วต่อ HDMI 2 นะครับแล้วก็จะเป็น นี่เป็นขั้วอะไรไม่แน่ใจนะเนี่ย อีก2ช่องนะครับแล้วก็มีขั้ว AV อะไรเนี่ยฮะนี่อีกขั้วแต่ไม่ได้เคยได้ใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้แค่นี้ครับใช้ HDMI เนี่ยเข้าจอเลย นะใช้จอทีวีได้ นะครับ Sapphire Nitro นะครับสภาพยังเนี้ยบนะครับสภาพยังเนี้ยบ นะสภาพยังเนี้ยบ เอามาแค่มาทดลองใช้ว่า จะเรียนรู้วิธีการขุดเหรียญดิจิตอลทำยังไงแค่นั้นเอง พอรู้แล้วก็ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับทีนี้ถ้าเก็บไว้มันก็จะกลายเป็น พิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นซากเทคโนโลยีเปล่าๆเพราะมันยังใช้งานได้ดีมากเลย ก็ คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการใช้นะครับเอาไปเล่นเกมนะครับ เอาไปเล่นเกมหรือไปใช้การ์ดจอธรรมดาที่มีประสิทธิภาพนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอที่รุ่นใหญ่ไม่เบานะครับ เนี่ยฮะ ก็ ขาย 1,300 บาทพร้อมส่งครับ 1,300 บาทพร้อมส่งนะฮะ ก็หลังจากมาทดลองใช้อยู่1เดือนไม่เกิน1เดือนนะครับแล้วก็เก็บมาประมาณสัก 8-9 เดือนประมาณนี้ครับเนี่ยห่อเก็บไว้อย่างเงี้ย ทีนี้นึกขึ้นได้ก็เสียดายมันจะ มาพังหรือมากลายเป็นซากขยะเทคโนโลยีไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้จะเอาไปใช้เล่นเกมนะครับทำการ์ดจอที่เล่นเกม 3D ไม่ใช่ 3D นะประเภทหนักๆ hardcore มันปัจจุบันนะครับ 3D ระดับ กลางๆค่อนข้างสูงนะโอเคเลย นะกลางๆค่อนข้างสูงโอเคเลยนะครับ ก็สนใจก็ ทักเบอร์โทรเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ เบอร์โทรนะหรือจะขึ้นไว้ที่จอด้วยนะครับ ทักเบอร์โทรมาเลย ก็ 1,300 บาทพร้อมส่งนะครับ นี่ฮะสภาพยังเนี้ยบอยู่นะครับ เนี่ยพลิกให้ดูซ้ายขวาหน้าหลัง ช่องต่อก็ใช้ HDMI อะดีสุดแล้วฮะ แล้วมีอีก 3 ช่องเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ ช่องนี้เป็น AVI ป่ะนี่ฮะเนี่ยช่องนี้น่าจะเป็น AVI นะครับ อันนี้ช่องนี้อะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ ช่องนี้เขาก็มีตัวหนังสือบอกนะครับเนี่ยมีตัวหนังสือบอกนะฮะ ก็โอเคนะครับ ใครสนใจทักมานะครับ ถ้าขายได้แล้วก็จะพิมพ์วงเล็บไว้ที่หัวข้อไอ้คลิปนะครับว่าขายแล้ว แต่ถ้ายังไม่มีวงเล็บว่าขายแล้วก็แสดงว่าของยังอยู่นะครับ ก็โอเคครับ ทักมาครับ จะโทรมานะครับ ทักมาโทรมาคุยกันนะครับ 1,300 บาทพร้อมส่งครับ โอเคครับ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ